คันนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ที่จัดทรงมาในแนว chopper นะครับ ซึ่งถ้าจะนับกันดูต้นตำรับมันก็คือพี่ใหญ่เนี่ย Harley Davidson นะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายแบรนด์ที่มีออกมาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Triumph นะครับ YAMAHA BOLT Honda Street แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายรุ่นนะครับ ที่การตกแต่งสไตล์ chopper สไตล์ฮาร์เลย์เนี่ยนะครับ มันเป็นที่นิยมนะครับ มีทั้งแฮนด์ตรงแฮนด์สูงแฮนด์ลิงนะมีกระเป๋าข้างแล้วเขาจะมีเอกลักษณ์ แล้วก็ท่อที่มี เอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆนะครับ เสียงดังเท่ขี่ไปไหนก็โอ้โห มัน ขี่ด้วยความภาคภูมิใจนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะครับ ขับรถขับขี่เร็วเกินไปก็ ไม่ดีนะฮะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เราเชื่อว่ามันสวยงามสมบูรณ์แบบมาก สนใจก็ ติดตามข้อมูลจากผู้ขายได้ในคลิปวิดีโอครับ คันนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ที่จัดทรงมาในแนว chopper นะครับ ซึ่งถ้าจะนับกันดูต้นตำรับ